ภาษาเป็นของสมมุติ ไปเอาเป็นเอาตายก็มันไม่ได้ เรียกชื่อต่างๆอันเดียวกันแต่ไม่เหมือนกัน เกิดประเทศไทย มีเพื่อนหลายประเทศ จะให้คุยกันรู้เรื่องก็เลยต้องไปเรียนภาษาต่างประเทศด้วย ก็เลยเสียเวลาเยอะเลย ในการที่จะไปเรียนสมมุติบัญญัติเหล่านี้ แต่ให้เข้าใจว่ามันคือสมมุติบัญญัตินั่นแหละ ว่าไปทุ่มเทมันทั้งหมดไม่ได้นะ สิ่งที่แท้จริงคือวันนี้เราได้ทำบุญหรือยัง เช้ามานี้ยังไม่ได้ทำบาปอะไรเลยนะ อืม จนถึงเจ็ดโมงนี่ กลางวันนี้เหลืออีกสิบเอ็ดชั่วโมงนี่ อย่าให้พลาดเชียวนะ อย่าเผลอไปทำอะไรที่มันเป็นบาปเข้า อย่าเผลอไปทำชั่วเข้า รักษา อืม รักษาศีล ศีลคือการไม่ไปทำชั่วไม่ไปทำผิด อืม ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน อีกสิบเอ็ดชั่วโมงประคับประคองให้ได้ ยากไหมประคับประคอง ไม่ยากหรอก ถ้ารู้เคล็ดลับมันแล้วนะ มันจะผิดทางไหนบ้างอ่ะ มันจะผิดทางกาย มันชอบหยิบก้อนไม้ ก้อนดิน โยนใส่คนอื่นตีคนอื่น เอามือซุกกระเป๋าไว้จบเลย <laughs> ง่ายใช่ไหม ง่ายมือทำชั่วไม่ได้แล้ว เอาเหลือปากว่า ปากวาจา กายเก็บได้แล้ว เก็บมือเก็บขา ไม่เดินไปหามันสักอย่างหนึ่ง ไม่เดินไปหาเรื่อง ไม่เดินไปสอดไป แทรก ไปเสือก เออเก็บขา ช่างมัน <laughs> หูได้ยินแล้ว อืมขาไม่ไปสักอย่างนึง มันก็ไปทำชั่วไม่ได้ หูมันไปไม่ได้ อย่าให้ขามันไปนี่รู้วิธีไงเรารู้วิธีทำไมเราจะไม่ไปทำชั่วได้ เก็บขาเลย อย่างนี้มันเกิดใกล้ๆโอ้เก็บแขน ยกพนมมือไหว้สวดมนต์เลย เออนึกถึงพระพุทธเจ้าดีกว่า อย่าไปนึกถึงไอ้เรื่องที่อยู่ต่อหน้าตำตานี่เลย นะมือไปหยิบก้อนดินท่อนไม้ไม่ได้แล้ว ประหัตประหารใครไม่ได้ ปากปากสวดมนต์อยู่ เออ จะหยุดสวดมนต์สวดมนต์สรรเสริญพระพุทธเจ้า หยุดการสรรเสริญ ไปพูดหยาบคายซะนี่ อืมโอ้ ไม่คุ้มหรอก เอาเพชรเอาพลอยไปแลกกับกรวดกับหินไม่คุ้มหรอก กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้านะโอ้ มีค่าอย่างกับเพชรกับพลอย ทิ้งคำสุภาพเหล่านั้น ไปหาคำต่ำๆคำหยาบๆเรียกว่าไปหาดินหาโคลน ไม่นี่ไปแก้ไขก็ไม่ยากนะ รู้ทันมัน เอาคำว่าสวดมนต์นี่อย่าไปเล็งอยู่ถึงที่ว่า นะโมตัสสะอภควะโตหรือ อะระหังสัมมาอะไรอย่างเดียวนะ บริกรรมเลย เห็นปุ๊บแทนที่จะพูดคำด่าพุทโธเลย พุทโธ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  ใจมันร้อนพุทโธทีหน่อย มันจะทีเองเลย ถ้าใจร้อน คำบริกรรมจะเร็ว พอบางลงบางลงคำบริกรรมก็จะช้าลงตาม ในที่สุดก็ พุท โธ จบ <laughs> เห็นไหมผ่านแล้ว ชนะแล้ว อืม เพราะไอ้สิ่งที่จะไปทำชั่วเราเก็บทันไงเก็บขาทันเก็บมือทันเก็บปากทัน สามอย่างนี้มันเป็นองค์ประกอบในการทำชั่ว อีกอย่างนอนเนื่องไอ้นี่ลึกซึ้งใจ ปากก็ไม่พูดแล้วมือก็ไม่ทำไม่ได้แล้วขาก็ไม่ไปแล้วใจ ใจอาฆาตไปใจพยาบาท ใจอิจฉาริษยา ร้อนอยู่ข้างใน สาปแช่งอยู่ข้างในเอ้ย จงทำจิตให้ผ่องใสจงทำใจให้สะอาด ไงเรามานั่งคุณนั่งมัวอยู่อย่างนี้ ไหนเราว่าเราเก่งไหนว่าเราฉลาดไหนว่าเราเป็นคนดี ว่าแต่คนอื่นไม่ดี ที่กำลังเป็นอยู่กำลังคิดอยู่ในจิตในใจเนี่ย ดีแล้วเหรอ เห็นว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบใช่ไหม ถึงได้คิดสกปรกอยู่คนเดียวอยู่อย่างนี้ นะ มันมีอีกคนหนึ่งที่จะไปอบรมมัน ตัวจิตเราจริงๆก็ไม่ชอบให้ตัวเองเป็นคนชั่ว แม้คิดชั่วก็ไม่อนุโลมไปตามมัน โอ้แกนี่ดีแต่ว่าคนอื่น เนี่ย กำลังคิดสกปรกลามกอะไรอยู่ อบรมจิต เอาให้ทัน ผลที่สุดเป็นไงมันจะอยู่ในสภาพอะไร อุเบกขา แปลว่าวางเฉย แค่เพียงวางเฉยแค่นั้นแหละ กรรมชั่วไม่สามารถจะเกิดขึ้น จากเราได้ ในเมื่อกรรมชั่วไม่เกิดจากเราใคร ใครจะมาละลานใครจะมาค้อนขอดใครจะมาเกลียดชังอ่ะ ฉันไปทำเหตุอะไรให้เธอต้องเกลียดชัง ไม่มีนี่ เพราะฉันเฉยอยู่ฉันอยู่กับที่ตรงนี้ อืม ใช่ไหม มันก็ไม่ถูกผู้อื่นเบียดเบียนแล้ว ห่างไกลแล้ว จากความ ผิดความบาปทั้งหลาย อืม มันก็เลยใสสะอาดขึ้น ระมัดระวังไว้ทุกวันทุกวันทุกวัน ทำชั่วไม่เป็นเลยว่ะ ทำบาปไม่ถนัดเลย วางไปแล้ว ทิ้งไปแล้ว เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนจิตใหม่แล้ว เปลี่ยนทฤษฎีเปลี่ยนหลักสูตรในการนึกคิดใหม่แล้ว เออ สูตรเก่าใช้ไม่ได้ผล หาทุกข์มาหาเจ้าของอยู่ทุกวัน ทะเลาะกับคนนี้บ้างขัดใจกับคนโน้นบ้าง แม้กระทั่ง ไม่รู้ไปที่ไหนก็มีศัตรูหมดอยู่ในบ้านก็ยังปฏิฆะกันออกนอกบ้าน เออ ก็มีมันแหลกลานละทางไปหมดอย่างเงี้ย เออแล้วจิตมันจะผ่องใสได้ยังไง นั่นแหละ ไปปรึกษาพระพุทธเจ้าซะ <laughs> พระองค์วันนี้ ลูกดำเนินชีวิตถูกไหมเนี่ย เออลองไปนั่งถามท่านนะ เอารูปพระพุทธเจ้ามาตั้งครับ อืมแล้วก็นั่งถามท่านนะ วันนี้ลูก เป็นคนดีไหม สมบูรณ์ไหมเนี่ย อืม แล้วฟังท่านตอบนะ ท่านจะตอบว่ายังไงท่านตอบไม่ลำเอียงอยู่แล้วนะ ท่านตอบได้เหรอได้ ถ้าว่าจะเป็นอุปมานะ ถ้าใครที่ทำอย่างนั้นแล้วเออ มันจะไม่ลำเอียงหรอก ไอ้ตัวจิตเราเองที่ตอบออกมานั่นแหละ จิตที่แท้จริง ใครผิดใครถูกไม่ลำเอียงแม้กระทั่งตัวเอง ตัวเองทำชั่วก็ว่าตัวเองชั่ว คนอื่นทำดีก็สรรเสริญว่าเขาทำดีใครดีกับเราก็สรรเสริญก็รู้จริงว่าเขาดีกว่าเรา เราดีไม่สู้เขา ไอ้ตัวนี้แหละคือตัวพุทธะตัวรู้ตัวจริงนะ มันไม่เข้าข้างเจ้าของเลย มันชมคนอื่นมากกว่าชมตัวเองเพราะตัวเองไม่มีความดีให้ชม ถ้าจิตมันมีนิสัยอย่างนี้เกิดขึ้นเขาเรียกนิสัยธรรม นิสัยธรรมธรรมะแปลว่าจริง นิสัยจริงมันเกิด เออ คนที่ปฏิบัติได้ผลคนที่ ไม่ลำเอียงแล้ว แม้ตัวเองผิด ก็ตำหนิตัวเอง เนี่ย วิธีการ ใช้ชีวิต ที่มันจะปลอดภัยปลอดจากภัย ถ้าใช้ชีวิตก็มันจะปลอดจากภัยทั้งปวงนะภัยธรรมชาติก็ดีอุบัติภัยก็ดี โรคภัยก็ดี อืม แต่ภัยอย่างหนึ่งที่มันมันหนีไม่ได้ ต้องไปเจอกับมันคือ มัจจุ ความตาย แต่ก็จะตายไปกับ กรรมดี อืม แท่งที่ตายกายที่พังไปนั้น สมัยที่มันยังเคลื่อนที่ได้อยู่ ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ทำให้เจ้าของเดือดร้อนด้วย เพราะที่ทำให้เจ้าของเดือดร้อนคือมีคนตามมาด่า คนตามมาวิพากษ์วิจารณ์ คนตำหนิทั่วบ้านทั่วเมือง ทั่วโลก นะ แต่ กายไม่ดี ต่อไปรับพร จากการให้ ฐานะ บารมี